ผ่านกันไปแล้วนะครับ อย่างน่าตื่นตาตื่นใจเลยทีเดียวสำหรับการประกวด Miss Universe Thailand ปี 2023 รอบ Preliminary Competition ที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่นะครับ ในวันที่ 18 สิงหาคม ปี 2566 ที่ผ่านมา ณ MCC Hall The Mall Lifestore งามวงวาน โดยมี พีเค ปิยวัฒน์ เข็มเพชร และแอนนา เสืองามเอี่ยม Miss Universe Thailand ปี 2022 รับหน้าที่พิธีกร โดยการประกวดรอบ Preliminary นะครับจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างสมการรอคอยกันเลยทีเดียว แถมยังมาพร้อมความพิเศษมากมายเอาใจแฟนนางงามทั่วประเทศแบบจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียว โดยการประชันในรอบนี้นะครับ เริ่มต้นด้วยเหล่าสาวงามต้องประชันความคิดกันด้วย Speech Challenge รอบที่ผู้เข้าประกวด Miss Universe Thailand ปี 2023 จะต้องแสดงทัศนคติ โดยทุกคนจะมีเวลา 30 วินาทีเท่านั้น ต่อด้วยการแข่งขันรอบชุดว่ายน้ำ ซึ่งสาวงามต่างก็ประชันชุดกันในชุดว่ายน้ำนะครับจากแบรนด์เคซี่ที่ได้สร้างสรรค์ชุดว่ายน้ำให้กับสาวงาม โชว์ความมั่นใจอย่างเต็มที่ โดยการประชันกันในชุดว่ายน้ำนะครับก็เปิดด้วยโชว์สุดอลังการ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งโชว์ระดับประเทศนะครับที่ทุกคนเนี่ยรอคอยกันเลยทีเดียว กับ Cathy Cosmetics X MUT นะครับหนึ่งในประวัติศาสตร์ของการประกวด Miss Universe Thailand ปี 2023 ภายใต้การออกแบบชุดว่ายน้ำครั้งแรกของแบรนด์ และโชว์ทุกรอบของ Preliminary ทั้งหมด การันตีคุณภาพนะครับจากทีมงานเบื้องหลังความสำเร็จของกระแตอาสยามและทีม Cathy Cosmetics จากนั้นนะครับเหล่าสาวงามก็ออกมาประชันความสวยสง่าในชุดราตรีนะฮะซึ่งแต่ละชุดของเหล่าสาวงามนะครับก็สวยงามอลังการ สามารถสะกดสายตาคนทั้งฮอลล์ได้เป็นอย่างดีเลยแหละครับ ต่อจากนั้นก็เข้าสู่การประกวดรางวัลพิเศษนะฮะโดยมีทั้งหมด 10 รางวัลด้วยกัน ปิดท้ายด้วยการเปิดตัวมงกุฎอันทรงเกียรตินะครับ Light of Glory นะฮะออกแบบโดยโมอาวาดนะครับแบรนด์จิวเวลรี่ชั้นนำระดับโลกที่ได้รับแรงบันดาลใจนะครับมาจากแนวคิดที่ว่าผู้อยู่ท่ามกลางแสงไฟ มีโอกาสถูกมองเห็น รับฟัง และมีโอกาสสร้างพลังเชิงบวกต่อสังคมได้มากกว่า โดยแอนนาเสืองามเอี่ยม Miss Universe Thailand ปี 2022 เป็นผู้เชิญมงกุฎออกมาเปิดตัวนั่นเองแหละครับ แต่แน่นอนแล้วครับว่า Miss Universe Thailand ในปีนี้นะครับโอ้โห หนักใจกรรมการไม่ไหวจริงๆคุณผู้ชม เพราะปีนี้นะฮะต้องบอกได้คำเดียวว่าแต่ละคนนั้นสวยฉ่ำมงไม่ไหว ออร่าจับกันทุกคน บอกได้คำเดียวนะฮะว่ากรรมการอึ้งทึ่งกันไปทีเดียว แต่สาวกพี่กระเทยนะฮะก็เรียกได้ว่ายืนยันนั่งยันนอนยัน เอาจริงเอาจังสุดๆฮะและพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า คนที่เต็งจ๋านอนมงมามากที่สุดคนหนึ่งนั่นก็คือ สาวแอนโทเนียโพซิ้วนั่นเองแหละฮะ เพราะดีกรีของเธอนั้นไม่ธรรมดา เธอนะฮะเป็นอดีต Miss Supranational ปี 2019 กันเลยนะคุณผู้ชม แถมโปรไฟล์นะฮะการศึกษาของเธอก็ดีไม่แพ้กัน จบการศึกษาระดับปริญญาตรีนะฮะหลักสูตรนานาชาติ สาขาวิชาการตลาดและประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ดนะครับและประสบการณ์จาก The Face Thailand อีกด้วยแหละคุณผู้ชม และเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็เรียกได้ว่าเธอนั้นนะฮะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยในทุกๆรอบนะฮะไม่มีคำว่า drop เลยทีเดียว ซึ่งก่อนหน้านี้นะฮะก็ต้องยอมรับเลยว่าหลายคนเนี่ยเป็นกังวลว่าเธอนั้นจะง่วงหรือเปล่า ดูยังไม่ค่อยตื่นสักเท่าไหร่เออนะ ดูยังแบบว่าไม่ตื่นตาตื่นใจเท่าไหร่ แต่ปรากฏว่าผิดคาดกันเลยแหละคุณผู้ชม เริ่มจากรอบชุดว่ายน้ำที่บอกได้เลยนะฮะว่าเธอเนี่ยไม่เป็นสองรองใครนะฮะงานนี้ ด้วยสัดส่วนที่เป๊ะปังไม่ไหวเพราะความมั่นใจเดินแบบสับๆออร่ากระจายฟาดทุกคนแบบตายเรียบกันเลยก็ว่าได้แหละคุณผู้ชม แต่ที่ทำเอาฮือฮาไม่ไหวก็ต้องขอยกให้ชุดพลุสีทองอร่าม ในรอบชุดราตรีคุณผู้ชมฮะที่อยู่บนตัวแอนโทเนียแล้วเนี่ยมันช่างดีงามไปซะทุกมุมเลยคุณผู้ชม บอกคำเดียวนะฮะว่ามันหรูหรามาเฮาอะไรกันสุดๆ และท่วงท่าที่ดูสง่าขนาดนี้นะบอกได้คำเดียวเลยว่า สับสับฟาดฟาดพี่กระเทยเอามือทาบอกแล้วพูดได้แต่ว่า oh my god เอามงไปเลยค่ะลูกสาว และต้องบอกได้เลยนะว่าเธอนั้นไม่ได้มีดีเพียงแต่ performance เท่านั้นนะคุณผู้ชมนะ เพราะรอบ speech ก็อย่าหวังให้เธอตายไม่จ้ะเพราะเธอไม่ตายไม่เลยจ้า ตอบได้ดีและสามารถใส่keyword ของเวทีลงไปได้อย่างลงตัวเลยแหละคุณผู้ชม โดยรอบนี้นะเป็นรอบสำคัญนะครับ Speech หัวข้อ how to encourage women to use their voice นะฮะ ก็คือให้พลังผู้หญิงอย่างไรนะ ด้วยการใช้เสียงของตัวเองเนี่ยนะฮะ ซึ่งทั้ง 53 สาวงามเนี่ยนะฮะต้องโชว์ทัศนคติ และก็ได้พูดสิ่งที่อยู่ในใจของตัวเองนะฮะ โดย speech ของสาวแอนโทเนียนั้นเนี่ยบอกว่า ฉันเนี่ยมายืนอยู่ที่นี่ในวันนี้ แม้จะเผชิญทุกคำกล่าวหา ทุกการเหมารวม ทุกการตัดสิน ที่ทุกคนเนี่ยมีต่อฉัน แต่ฉันยังยืนอยู่ตรงนี้ ด้วยความภาคภูมิใจ ด้วยความกล้า ในฐานะผู้นำและแรงบันดาลใจ ด้วยสิ่งนี้ฉันอยากให้พวกคุณดูฉันเป็นตัวอย่าง ว่าเสียงของคุณมีความสำคัญนำด้วยความกล้าหาญและจงเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณต้องการเห็นบนโลก เปลี่ยนจุดอ่อนของคุณเป็นพลัง และจงเป็นแสงแห่งความรุ่งโรจน์ คุณอาจจะไม่สามารถเปลี่ยนโลกได้ในวันพรุ่งนี้ แต่ทีละก้าวทีละก้าวคุณสามารถทำทุกอย่างที่ต้องการให้สำเร็จได้ ดังนั้นให้ทีละขั้นทีละก้าวนั้นคือตัวคุณ โอ้โห เป็นยังไงล่ะคุณผู้ชม เรียกได้ว่าขนลุกเกรียวกราวกันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะ หลังจากที่ฟังจบ โดยในรอบ Preliminary เนี่ยนะฮะสาวแอนโทเนียก็ได้รางวัลพิเศษไปครองอีกมากมายเลยนะคุณผู้ชมนะ ไม่ว่าจะเป็น On Stage Beauty Award รางวัลเงินสดมูลค่า 100,000 บาทนะฮะ Miss Dental White by Alterra นะครับ รับไปอีก 100,000 บาทนะฮะ แล้วก็ City Commerce Queen นะฮะ อีก 100,000 บาทคุณผู้ชม นะฮะ แล้วก็รางวัลอื่นๆอีกมากมายเพียบเลยล่ะคุณผู้ชมนะ โอ้โหเรียกได้ว่าฟาดไปเลยจุกๆนะเอาล่ะสิครับคุณผู้ชมนะ งานนี้ใครจะได้เป็น Miss Universe Thailand ปี 2023 จะใช่สาวแอนโทเนียหรือไม่ แบบที่พี่กระเทยบอกหรือเปล่า ต้องรอติดตาม TOP DARA ไม่พลาดนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนแหละครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ